ใกล้จะค่ำแล้วเลยพามาดูบรรยากาศตรงหน้าบ้าน แถวนี้ก่อนเนาะ ได้ยินเสียงรถเกี่ยวข้าวอยู่ขนาดค่ำแล้วยังมีเสียงรถเกี่ยวข้าวเนาะเพื่อน ก็ยังมีรถเกี่ยวข้าวอยู่ อันนี้ก็ใกล้จะได้เกี่ยวเหมือนกัน อีกนิดเดียวก็สุกแล้วเนาะ อีกประมาณอาทิตย์กว่าๆเพื่อนเกือบจะได้เกี่ยวแล้วนี่ เหลืองเริ่มเหลืองแล้วนี่เริ่มเหลืองแล้ว โอ้ ข้าวปีนี้ค่อนข้างราคาดีอยู่เพื่อนข้าวสดก็ประมาณ11 บาทขึ้นไป กิโลหนึ่ง ข้าวเปลือกเนาะ โรงสีรับซื้อ11 บาทขึ้นไป ก็ถือว่ายังดีอยู่ยังไม่ได้ตากนะข้าวเกี่ยวใหม่ๆ ข้าวราคาค่อนข้างดีอยู่ปีนี้ แถวสุรินทร์เราเนาะ แต่ชาวนาเลือกที่จะตากก่อนส่วนใหญ่ก็ตากไว้ ให้แห้งก่อนเอาขึ้นยุ้งก่อน ข้าวไรเบอรี่ ฝั่งโน้นเป็นข้าวหอมมะลิ ล้มหมดเลยตรงนี้ วันก่อนยังตั้งอยู่เมื่อคืนน่าจะลมแรงหรือเปล่าล้มหมดแล้ว สุกแล้วแต่พอเกี่ยวแล้ว พอเกี่ยวแล้วเนาะ สุกแล้วเพื่อนพอเกี่ยวแล้วนี่ อ๋อ สุกแล้วพอเกี่ยวแล้ว เริ่มจะค่ำแล้วเริ่มจะมืดแล้วเนาะ ล้มหมดเลยแปลงนี้แต่ว่าไม่มีน้ำ สุกแล้วนี่รถเกี่ยวข้าวอยู่ใกล้บ้านมีอยู่เดี๋ยวเขาได้เกี่ยวแล้ว ข้าวหอมมะลินาปีเพื่อแต่สุกเร็ว แปลงนี้สุกเร็วมากเลยสุกเร็วกว่าแปลงอื่น คนอื่นยังไม่สุกเลยแต่แปลงนี้สุกแล้วงงมากเลย ทำไมสุกเร็วจัง ปกติพันธุ์กข15จะสุกก่อนแต่นี่พันธุ์ ข้าวหอมมะลินาปีธรรมดาแต่สุกเร็วมากเลยนี่ แปลงนี้เนาะแปลงเดียว นกอะไรเนาะอยู่บนสายไฟ เสียงรถเกี่ยวข้าวดังมาจาก เลยวัดไปฝั่งนู้นวัดอยู่กลางทุ่งนาอยู่ข้างหลังวัดอีกน่าจะมีรถเกี่ยวข้าวได้ยินเสียง ใกล้จะค่ำแล้วยังเกี่ยวอีกเนาะ เกี่ยวจนมืดกันเพื่อนทุกวันนี้ถ้าฝนไม่ตกก็ ช่วงฤดูเกี่ยวข้าวเขาก็จะเกี่ยวตอนค่ำด้วยเปิดไฟเนาะรถเกี่ยวข้าวจะเปิดไฟแล้วก็เกี่ยวได้ทั้งคืน เฮ้ยไม่ใช่ทั้งคืน เกี่ยวไปจนถึงประมาณเที่ยงเกือบเที่ยงคืนเนาะเพื่อน เพราะว่าถ้าน้ำค้างลงแล้วเขาก็จะหยุดเกี่ยวก่อน เกี่ยวประมาณถึง 3-4 ทุ่มประมาณนั้นแหละ สุกแล้วนี่พอเกี่ยวได้แล้ว สุกแล้วพอเกี่ยวได้แล้ว เสียงดังมากเลยรถเกี่ยวข้าวนี่เสียงดัง เสียงดังมาถึงนี่เลย <laughs> ข้าวเม็ดเล็กแปลงนี้เป็นข้าวเม็ดเล็กเด้อนี่เพื่อน ข้าวเม็ดเล็ก โอ้ทำไมข้าวมีหลายสายพันธุ์จัง เป็นทุ่งนาใกล้บ้านคนละแปลงสองแปลงกันเพื่อนแต่ก่อนสมัยก่อนใช้ไว้ <laughs> ไว้ไม่ใช่ไว้ หว่านกล้าเนาะสมัยก่อน หว่านกล้าแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ได้หว่านกล้าแล้วเพราะว่าใช้ทำนาดำทุกวันนี้เขาจะดำ หว่านข้าวแทน เพราะว่าไม่ดำนาแล้วทุกวันนี้เนาะเป็นนาหว่าน เขาก็เลยหว่านเป็น ข้าวหว่านไปเลยเป็นนาหว่านไปเลย ก็เลยมีคนละแปลงสองแปลงอยู่ใกล้หมู่บ้าน ทุ่งนาส่วนใหญ่ที่เยอะๆก็อยู่ไกลจากหมู่บ้านออกไป ว่าสมัยก่อนทุ่งนาใกล้หมู่บ้านจะไว้คนละแปลงสองแปลงไว้หว่านกล้าเวลา ช่วงเย็นๆก็จะถอนกล้าไว้ เอาไปดำที่ ไกลๆเนาะทุ่งนาที่อยู่ไกลบ้าน หว่านข้าวไม่ใช่หว่าน ข้าวเม็ดเล็กเนาะแปลงนี้ ข้าวหอมมะลิอยู่ฝั่งหนึ่งเพื่อนอยู่ฝั่งนี้ก็มี โอ้ยมืดแล้วเพื่อนเอ้ยมองไม่เห็นแล้ว <laughs> ล้มหมดเลยช่วงนี้ แปลงไหนที่สวยก็ต้องล้มหมดเพราะว่าจะสูงเนาะ ลมแรงช่วงนี้ ล้มหมดแล้ว อยากไปถ่ายรถเกี่ยวข้าวแต่ยังไงก็ถ่ายไม่เห็นหรอกเพื่อนเพราะว่ามืดแล้วเนาะ เห็นแต่แสงไฟจากรถเฉยๆมองไม่เห็นรถหรอกเพื่อนถ้าไปถ่าย เพราะว่ามืดแล้วค่ำแล้ว โอ้ทำไมเล่นว่าวดึกจัง <laughs> โอ้นน ดึกแล้วนี่ไม่มีลมเลยวันนี้ ไหนมีลมไม่เล่นเนาะ นู่เมฆ ทางเข้าหมู่บ้านเนาะ ทางจากทุ่งนาไปหมู่บ้าน ช่วงใกล้ค่ำ สวยมากเลยเพื่อนบรรยากาศดีมากมองไป ก้อนเมฆ ไม่รู้เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่า <laughs> เห็นแต่เจ้าของหรือเปล่า <laughs> โอ้ ธรรมชาติเนาะใกล้หมู่บ้านบ้านเราอยู่ใกล้กับธรรมชาติแบบนี้ดีมากอากาศดีเนาะ นี่ เดินออกมาก็ ดอกหญ้าเพื่อนริมทางแบบนี้เนาะดอกหญ้าริมทาง ได้เห็นบรรยากาศริมทางด้วย เกตซี่เอ ทักทายสวัสดีครับ เกตเองบ่ เกตซี่ ผมอ่าน ไม่สุดประมาณนี้แหละ ดูท้องฟ้าอย่างเดียวได้ อ๋อ ใช่ใช่อย่างอื่นดูไม่เห็นเนาะ ดูทุ่งหญ้าเห็นอยู่นี่ทุ่งหญ้าริมทางเพื่อน เป็นหญ้าริมทาง สวยมากเลย นี่ ผมออกมาช้านิดนึงเนาะเมื่อกี้ มัวแต่ ทานข้าวเย็นเสร็จก็ช้านิดนึงวันนี้ ช่วงหน้าหนาวก็ ดวงอาทิตย์ก็จะตกดิน <laughs> ไม่ใช่ เร็วนิดนึงจะมืดเร็วนิดนึงไม่ใช่ จะมืดนิดนึงเร็วนิดนึง ก้อนเมฆก็จะเยอะเนาะไม่รู้ว่าหนาวหรือว่าจะฝน เมฆฝนหรือเมฆหนาวก็ไม่รู้ ทำไมเมฆดำผิดปกติวันนี้ชาวนาเริ่มตกใจแล้วนี่ ดูเมฆสิเพื่อนดูก้อนเมฆสินี่ ทำไมเป็นแบบนี้เนาะนี่ ชาวนาที่ตากข้าวเริ่มตกใจแล้วเห็นเมฆเยอะ ฝนหรือเปล่า <laughs> หรือว่าจะหนาว หวาดระแวงกันไปเนาะนึกว่าจะฝนตก คนที่ตากข้าวเนาะคนที่ไม่ได้ตากข้าวก็ ปกติเนาะไม่ได้คิดอะไร ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ปกติเวลานี้ท้องฟ้า จะไม่เป็นแบบนี้ใช่ นี่ ทำไมเยอะจังเมฆเยอะจัง เมฆเยอะมากเลยปกติ ยังไม่มืดนะปกติยังมีแดดอยู่นะปกติอันนี้เมฆหนามากเลย หนาสุดๆเลยมองไปฝั่งไหนก็เมฆหนา ยังไม่ถึง6 โมงเนาะทำไมเมฆเยอะจังมืดเลยอ่ะ วันนี้มืดมาก ชาวนาไม่กล้าตากข้าวเพื่อนเอาข้าวมาห่อไว้เฉยๆเกี่ยวเสร็จ ไม่กล้า เปิดเต็นท์ออกไม่กล้าเปิดแยงออกไม่กล้าตากเลยเอามาหุบไว้ <laughs> ไม่กล้าตากข้าว ไม่รู้จะ ได้ตากวันไหน ไว้เกิน2 วัน 3 วันข้าวก็จะดำเพื่อนทำไม่ได้โดนแดดโดนลม นี่ นั่นเพื่อนมองไปก็จะเห็น ท้องฟ้าก็จะเป็นแบบนั้นถ้าไม่มีเมฆเนาะ ว่าจะไปดูรถเกี่ยวก็มืดแล้ว <laughs> อ๋อ นี่เป็นชนบทของจังหวัดสุรินทร์เด้อเพื่อน ไม่ใช่ภาคเหนือเด้อ มีวิวสวยๆเหมือนกัน แถวสุรินทร์ก็มีวิวสวย <laughs> แต่ไม่มีภูเขาเด้อตรงนี้แต่ทุ่งนาเฉยๆ เอาย้ายอะไร กัปตัน กัปตันไงจากใคร ผมไม่ได้ขยับกล้องมากเพื่อนถ้าขยับมากจะมองไม่เห็นเลย เพราะว่ามืดแล้วเนาะผมก็เลย ตั้งไว้แบบ ค่อยๆหันเบาๆ <laughs> หยอกหยอกเนาะ โอ้รถมาอีกว่าจะตั้งโทรศัพท์ไว้ตรงกลางถนนเลย <laughs> ว่าจะตั้งขาตั้งไว้ตรงกลางถนนรถก็มาพอดีเดี๋ยวหลบก่อน นึกว่ามืดแล้วรถไม่มา <laughs> พอดูหน้าคนถ่าย คนถ่ายไม่มีหน้าเลย <laughs> เสียงอะไรเนาะ คนถ่ายมองหน้าไม่เห็นหรอกช่วงนี้มืดมากเลย ขนาดตอนกลางวันยังมองไม่เห็นเลย คนถ่าย <laughs> มืดขนาดนี้ไม่เห็นเลย เดี๋ยวคนหนีหมด ถ้าเห็น <laughs> ขนาดไม่เห็นยังเงียบเลย <laughs> โอ้รถมาอีกแล้วไปไหนเนาะไปทางวัดไปดูข้าวบ่ ทำไมมีกระเป๋านักเรียนมีอะไรไปทางนู้นทุ่งนาไปทำไมทุ่งนา <laughs> บ้านอยู่ทุ่งนาบ่ โอ้ มนุษย์ต่างดาวนี่ว่า <laughs> มนุษย์ต่างดาวที่ไหนถ้ามนุษย์ต่างดาวก็ดีจะได้มียานวิเศษจะได้ขี่ไปขี่มา <laughs> โอ้เริ่มมืดแล้วเนาะตอนนี้เริ่มมืดแล้วไม่รู้ปีนี้เขาจัดงานช้างหรือเปล่าหรือยังไม่จัดปีนี้หรือเปล่า เขาจัดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะยังไม่ได้ถามดูปีนี้แถวสุรินทร์เราได้จัดงานประจำปีไหม ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้เขาห้ามจัดหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูก่อนเด้อ เดี๋ยวจะมาบอก <laughs> หรือคนจังหวัดอื่นรู้ก่อนแล้ว <laughs> เรายังไม่รู้เลย ทีแรกได้ยินว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่ไม่รู้เปลี่ยน เลื่อนหรือเปล่าเดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง ผมยังไม่ได้รู้ข้อมูลเลย คำแดงๆหน่อยครับ <laughs> โอ้รถมาครั้งอีกคำไม่ได้เดี๋ยวรถเหยียบ <laughs> ไปถ่ายคลิปในเมืองเพื่อนเมื่อตอนกลางวันนี่ไปก็ ไม่รู้เปิดไฟโทรศัพท์ตอนไหนไม่รู้ สงสัยแม่ค้าในตลาดแสบตามาก เราเผลอไปเปิดไฟไว้ <laughs> ว่าแต่คนอื่นเจ้าของเป็นเองเลยทีนี้ เสียงอะไรเนาะ โอ้มองอะไรไม่เห็นแล้วตอนนี้ มองคนไม่เห็นแล้ว สมัยก่อน เขานอนตามทุ่งนาเขามองกันเห็นยังไงเนาะสมัยก่อนทำไมมืดขนาดนี้ขนาดตอนเย็นยังมืดขนาดนี้แล้ว <laughs> ใส่หลับตามั้ง <laughs> ฝั่งนู้นเป็นไฟคอกวัวเพื่อน ไม่ใช่ไฟบ้าน ไฟโซลาร์เซลล์อยู่ตามคอกวัวชาวบ้านอยู่ตามทุ่งนา เสียงรถเกี่ยวข้าวก็ยังได้ยินอยู่ เขาเกี่ยวเพิ่งประมาณ4 ทุ่ม นี่ เหมือนฝนจะตกนะนี่ ฝนตกคืนนี้หรือเปล่า อุ้ยเมฆ ต่ำมากเลยเมฆต่ำมากเพื่อนเกือบจะจับถึงนี่ <laughs> เมฆต่ำมากเลยเกือบจะจับถึงแล้ว เวอร์ไปแล้ว แต่ไม่เคยถึงแต่ไม่ถึง ถึงอยู่เพื่อนมันตกลงมาแล้ว ชาวนาไม่กล้าเปิดเต็นท์หรอกปิดเต็นท์ปิดข้าวไว้ตลอดทั้งวันวันนี้ไม่ได้ตากหรอก อย่างดีที่ข้าวเรายังไม่สุกเนาะเราก็เลยยังไม่ได้เกี่ยวยังไม่ต้องตากตอนนี้ โอ้เมฆ ท้องฟ้าหน้าหนาวสิดูท้องฟ้าหน้าหนาว เหมือนหน้าฝนเลย <laughs> นี่เห็นเพื่อน เหมือนหน้าฝนเลยหน้าหนาวนี่ อุ้ยนั่นเหมือนฝนหยดใส่มือแล้วนิดนึง เดี๋ยวหันไปทางนู้นเมฆหนากว่านี้อีกลองดูนิดนึง แต่ไกลเนาะ โอ้ยิ่งมืดยิ่ง เพิ่ง6 โมง หรือเปล่านี่ ทำไมมืดจังนี่ ยังไม่ถึง6 โมงเพื่อน มืดมากเลย มองอะไรไม่เห็นแล้ว โอ้ ท้องฟ้าดูท้องฟ้าดิเพื่อนๆ โอ้โหท้องฟ้า ทำไมเป็นแบบนี้ สมัยก่อนไม่เป็นแบบนี้หรอกสมัยก่อนเวลาหน้าหนาวก็คือหน้าหนาว หน้าฝนก็คือหน้าฝนเนาะ ทุกวันนี้ไม่รู้ว่าฤดูอะไรเป็นฤดูอะไร <laughs> นี่ ท้องฟ้าสีแปลกๆ ต้นไม้เด้อไม่ใช่เปรตเด้อเพื่อนมองไปเป็นต้นไม้เด้อเนาะ <laughs> ไม่ใช่เปรตอสุรกายเด้อเป็นต้นไม้ สีดำๆนั่น เลยต้นไม้ไปนิดนึงก็เป็นวัดทางนู้นเป็นวัด กลางทุ่งนา โอ้ ต้นไม้เพื่อน ต้นไม้จริงๆเนาะที่เห็นอยู่ตรงหน้ากล้องนี่โอ้หน้าจอนี่ ต้นไม้อยู่กลางทุ่งนา เริ่มจะไม่เห็นแล้วเริ่มจะมัวนิดหนึ่งแล้ว มืดแล้วเพื่อนมืดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อ มองไม่เห็นแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราให้ดูอะไรเนาะนี่ <laughs> ฝนจะตกแล้วเพื่อนจริงๆด้วย6 โมงฝนตก6 โมงมืดเหมือน2 ทุ่มแล้ว6 โมงมืดมากเหมือน2 ทุ่ม <laughs> โอ้ยมืดมากเพื่อนมองอะไรไม่เห็นเลย6 โมงนี่ โอ้โหไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ6 โมงมืดขนาดนี้ เราว่ากะเวลาพอดีตอนออกมาเนาะว่าจะไลฟ์สดสว่างๆน่าจะประมาณ6 โมงกว่ามืดก็ไม่ว่าอะไรเนาะ6 โมงเฉยๆมืด ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเจอกันช่วงต่อไปเนาะ บ๊ายบายครับ